Hi สวัสดีค่ะโยคะกับจอย วันนี้เป็นโยคะท่าง่ายๆ เป็นโยคะก่อนนอนนะคะ จะอยากให้ทุกคนมาลองฝึกโยคะก่อนนอนได้นะคะก่อนทำก่อนที่จะอาบน้ำไปนอนจะได้หลับสบายนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะทุกคน พร้อมกันหรือยังเอ่ยใครมีปัญหาหลับยากหลับไม่ลึกมาลองดูนะคะ เราเริ่มจากท่าเด็กนะคะ นั่งทับส้นเท้านะคะ แล้วกางหัวเข่าเท่ากันกับสะโพกนะคะ แล้วเดินมือไปด้านหน้านะคะ เชโพท่าเด็ก แล้วเราจะค้างไว้ท่านี้1 นาทีนะคะ ถ้าใครไปต่อได้ไต่มือไปทางขวานะคะ ไต่ที่สุดเลยนะคะ ถ้ารู้สึกตึงแล้วให้เราค้างไว้นะคะ ไต่กลับมาตรงกลางค่ะ แล้วไต่ไปทางด้านซ้ายค่ะ ยืดเหยียดกระดูกสันหลังกันสักครู่นะคะ ไต่กลับมาตรงกลาง ขยุ่มมือเป็นรูปถ้วยจะช่วยให้ไต่ง่ายขึ้นเนาะ สังเกตว่าหน้าอกเราจะอยู่ระหว่างหัวเข่าเนาะ แล้วค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมา แล้วนั่งเอาฝ่าเท้าประกบกันสู่ท่า butterfly นะคะ เอาส้นเท้าเข้ามาให้ชิดสะโพกให้ได้มากที่สุดนะคะท่านี้จะช่วยยืดกระชับหน้าขาด้านในเนาะ แล้วก็สะโพกส่วนบนได้ทำงานนะคะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกค่อยๆเดินมือไปด้านหน้าก้มตัวลงค้างไว้1 นาทีเหมือนกันนะคะ เท่าที่ไหวเลยนะคะ สังเกตว่าเท้าทั้งสองจะแบะออกจากกันนะคะ แล้วอย่าลืมดันสะโพกให้ติดพื้นนะคะ นี่เราจะค้างท่านานหน่อยนะคะ เราเน้นความผ่อนคลายนะคะ อยากจะหลับสบายเราต้องไม่เครียดก่อนจะนอนเนาะ หน้าขาให้ยืดใครที่รู้สึกว่าหน้าขาตึงมากๆท่านี้จะช่วยคลายนะคะ ค่อยๆเดินมือกลับนะคะ ยกลำตัวขึ้นค่ะ เราจะไปท่าต่อไปแล้วนะคะ ใครตามจะทันไหมเอ่ย ไม่ทันคอมเมนต์แจ้งได้นะคะ แล้วเราจะมานั่งบิดตัวนะคะ เอาเข่าเข้าชิดกัน ไขว้ขานะคะ นั่งชันเข่าขวาขึ้น เอาศอกซ้ายขัดหัวเข่าขวาค่ะ เอามือขวาจับ ไปด้านหลัง แล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ ค้างไว้ข้างละ1 นาทีนะคะ ขยับปลายเท้าซ้ายเข้าหาสะโพกให้มากที่สุด แต่ไม่นั่งทับปลายเท้าซ้ายนะคะ บิดมองข้ามหัวไหล่ขวา บิดเพิ่มทุกครั้งที่หายใจออก หัวเข่าต้านกับศอกนะคะ ศอกดันเข้า หัวเข่า ดันศอกออกเนาะ จะได้บิดเยอะขึ้น ระหว่างฝึกหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะคะไม่กั้นหายใจนะคะ นี้เอาสลับข้างนะคะเหยียดข้างค่ะ ตั้งชันหัวเข่าซ้าย แล้วเอาศอกขวาขัดหัวเข่าซ้าย มือซ้ายอ้อมไปไว้ด้านหลังเพื่อประคอง แล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ ซ้ายไปค่ะอย่าลืมว่าสะโพกให้ติดพื้นไม่ยกสะโพกขึ้นอย่างนี้เนาะสะโพกติดพื้นทั้งสองข้างนะคะเดี๋ยวบิดเท่าที่ไหวเนาะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นไม่ต้องกังวลนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆจะได้บิดเพิ่มได้นะคะ จะหันข้างดู ประมาณนี้นะ ข้ามหัวไหล่ซ้ายไป ค้างท่าละ1 นาทีนะคะ โอเค เดี๋ยวจะหันข้างให้ดูดีกว่าจะได้เห็นเวลา ท่าก้มตัวเนาะเราจะทำ forward bend นะคะเหยียดขาทั้งสองข้างไปด้านหน้า เราจะได้ยืดกล้ามเนื้อขาหน้าขา เราจะก้มลงทับตัวนะคะแล้วก็ได้ยืดสะโพกด้วยเนาะ เรายกแขนสองข้างขึ้น หายใจออกเราจะเอามือไปจับที่ปลายเท้านะคะถ้าจับปลายเท้าไม่ไหวจับหน้าแข้งก็ได้นะคะเอาเท่าที่ไหวนะคะเราจะค้างไว้1 นาทีเช่นกันนะคะ Forward bend นะคะการก้มพับตัวนะคะพับจากแกนกลางลำตัวนะคะไม่โก่งหลังเนาะ พับจากข้อต่อสะโพกเนาะ พับลงแล้วไม่ใช้การพับโดยการโก่งหลังช่วยให้ถึงเนาะ เอาเท่าที่ร่างกายไหวไม่ถึงไม่เป็นไรเราเน้นความยืดเหยียดเราไม่ได้เน้นความสวยงามนะคะเราเน้นการบำบัดเนาะเรารักษาอาการเจ็บป่วยในร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เล่น hardcore นะคะทุกคน แต่ค่อยๆโยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่ง เปิดหน้าอกขึ้นหาเพดานนะคะนั่งเหมือนเดิมนั่งทับส้นเท้า ขอขยับนิดนึงเดี๋ยวจะหลุดเฟรมนั่งทับส้นเท้าแล้วเอามือ ชี้ไปด้านหน้าลำตัวนะคะประคองไปด้านหลังเนาะหายใจเข้าหายใจออกเราจะยกสะโพกขึ้นนะคะ ถ้าใครมีปัญหา คอนะคะเก็บคางที่อกได้ไม่ต้องทิ้งศีรษะลง อันนี้ก็ค้างไว้1 นาทีนะคะดันสะโพกขึ้นหาเพดานให้ได้มากที่สุดนะคะ มีสาวๆถ้าอยากให้หน้าใสหน้าตึงก็ท่านี้ช่วยได้นะจ๊ะเลือดไปเลี้ยงที่ใบหน้ามันจะเยอะนะคะ ใครมีปัญหาความดันไม่ต้องค้างเยอะนะคะค้างเท่าที่ไหวเดี๋ยวจะหน้ามืดนะจ๊ะ ลำตัวกลับมาค่ะค่อยๆขึ้นนะคะระวังหน้ามืดนะคะ ถ้าเมื่อกี้เราเปิดหัวไหล่ทางด้านหน้าแล้วก็เปิดสะโพกเนาะ เรายืดกล้ามเนื้อหน้าท้องในการดันหน้าท้องขึ้นหาเพดาน เดี๋ยวเราจะทำท่าต่อไปนะคะ ทำไปพักไปดีไหมเอ่ยซีรีส์วันนี้ง่ายเนาะ ท่าต่อไปเราจะไขว้ขาอีกเช่นเดิมนะคะ นั่งไขว้ขาแต่ว่ารอบนี้เราจะเอาหัวเข่าขนานกันนะคะ แล้วเราจะอ้อมมือไปจับกันด้านหลังส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดานก็ไปแตะที่หัวไหล่ เดี๋ยวจะหาข้างให้ดูดีกว่ากลัวไม่เห็นเนาะ อ้อมแขนซ้ายจับหัวไหล่ ขวาแล้วอ้อมแขนขวาขึ้นมาจับประสานกันกับ มือซ้ายนะคะ ไว้1 นาทีเช่นเดิมนะคะ ถึงกันไหมเอ่ยถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรเอาแค่แตะที่หัวไหล่ก็ได้นะคะ ใหม่ๆไม่ต้องซีเรียสนะทำเท่าที่ไหวนะคะ ไม่เอ่ยเห็นด้านหลังไม่เอ่ยมือประสานกันไว้นะคะถ้าแค่นี้ใครรู้สึกยังไม่ตึงมากพอก็เลื่อนฝ่ามือเข้ากับที่ข้อมือได้นะคะแล้วก็เอาศีรษะดันศอกไปด้านหลังเนาะ คลายค่ะ เดี๋ยวเราจะทำอีกข้างนึงให้ดูแต่ว่าจะหันหลังให้ดูเนาะจะได้เห็นแขนด้านหลังนะคะเดี๋ยว เปลี่ยนข้างเท้าให้ดูก่อน ถ้าใครที่จับมือกันไม่ไหวใช้ผ้าขนหนูมาช่วยดึงได้นะคะเพื่อต่อให้มือเราถึงเนาะ เราทำเหมือนกันอย่างเมื่อกี้เลยเอาขาไขว้กันเราเอาหัวเข่า ขนานกันนะคะจะหันหลังให้ดู ส่งแขนขวาขึ้นหาเพดาน เอาแขนขวาแตะที่หัวไหล่ซ้ายแล้วเอาแขนซ้ายอ้อมไปจับกับ มือขวานะคะ แบบนี้นะคะ ค้างไว้1 นาทีนะคะถ้าใครไปต่อไหวนะคะเดี๋ยวจะขยับนิดถ้าใครแค่นี้ยังตึงไม่พอนะคะยังสามารถจะเพิ่มเลเวลได้นะคะสำหรับสาย hardcore สาย advance นะคะสามารถพับลำตัว เอาหน้าอกไปติดกับหัวเข่า แบบนี้ได้นะคะจะได้ยืดหยุ่นเพิ่มนะคะแต่ถ้าไม่ไหวไม่เป็นไรค้างไว้ที่แบบนี้ได้เลย ส่ง ตัวตรงขึ้นหาเพดานเอาศีรษะดัน ศอก ไปด้านหลัง ศีรษะกับศอกดันตั้งกันนะคะศอกดันไปด้านหน้าศีรษะดันศอกไปด้านหลัง มองขึ้นหาเพดาน ยิ้มยิ้มกับกล้องสวยๆจะได้รูปไปฝาก เฟกจะโพสเก๋ๆยิ้ม1 2 3โอเคคลายค่ะยังไม่จบนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปต่อ ด้วยท่าต่อไปนะคะ เราจะ ทำท่า Pigeon Pose เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่พับขาซ้าย พับขาซ้ายก่อนดีกว่าขาซ้ายตั้งฉาก แล้วเหยียดขาขวาไปด้านหลังนะคะ ลากหลังเท้าขวาลง แล้วค่อยๆนอนราบลงไป ถ้าใครนอนราบลงไปไม่ไหวพยุงมือเป็นรูปถ้วยค้างไว้แค่นี้ได้นะคะหรือว่าจะใช้ศอกดัน พยุงลำตัวแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครไหวก็ลงไปเลยได้เลยค่ะ เอาหน้าผากวางที่พื้นได้นะคะสังเกตว่าหน้าอก ติดกันกับหน้าขาซ้ายพอดีนะคะ Pigeon Pose นะคะยืดทุกส่วนเลยค้างไว้1 นาทีเช่นกันนะคะระหว่างข้างค่ะอย่าลืมหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆไม่กลั้นหายใจนะคะ เราคลายท่านอนเลยเพื่อความผ่อนคลายเพราะเราอยากจะหลับง่ายหลับสบายเนาะ เราจะไม่เร่งท่าที่ค่อนข้างจะ ต้องใช้กล้ามเนื้อเยอะเราเน้นความยืดเหยียดนะคะ
อย่าลืมว่าต้องคว่ำสะโพกนะคะไม่เปิดสะโพกขึ้นนะคะถ้า pigeon pose นะคะถึงจะได้ประโยชน์นะคะถ้าเปิดสะโพกแล้วร่างกาย ผิดท่าอาจจะเกิดอาการ บาดเจ็บได้นะคะแล้วค่อยๆเดินมือกลับมาค่ะ
นี้เราจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะเอาขาขวา ขนานกับพื้น แล้วเหยียดขาซ้ายไป อย่าลืมคว่ำสะโพกสำคัญมากนะคะ pigeon ถ้าใครไม่ไหวเอาศอกตั้งไว้แล้วค้างไว้ที่อย่างท่านี้แบบนี้ แต่ละคนสะโพกสองข้างขาสองข้างความยืดหยุ่นไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวไปต่อไปเธอได้เหยียดแขนออกไปด้านหน้าแล้ววางหน้าอกลงที่หน้าขา วางหน้าผากลงที่พื้นค้างไว้1 นาทีนะคะ ถ้ารู้สึกตึงมากไปที่หน้าขาขวานะคะให้ขยับฝ่าเท้าเข้าหาลำตัวได้นะคะแต่ถ้าใครไปไหวแบบเธอก็ อยากได้ความยืดหยุ่นเนาะให้หน้าขาขวาเนี่ยขนานกับพื้นนะคะไม่ต้องขยับเข้าเนาะ ไว้1 นาทีหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆระหว่างค้างท่า เท้าซ้ายที่เหยียดตรงไปเนี่ยให้คว่ำฝ่าเท้าวางราบกับพื้นนะคะ แล้วก็คว่ำสะโพก ให้สะโพกทั้งสองข้างขนานกันนะคะไม่เปิดสะโพกข้างใดข้างหนึ่งนะคะ โอเคค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมา ลงค่อยๆขึ้นค่อยๆนะคะเดี๋ยวจะหน้ามืดนะจ๊ะใครมีปัญหาความดันกรุณาสังเกตตัวเองด้วยเนี่ยถ้าใครรู้สึกว่าตึงมากไปให้ขยับปลายเท้าเข้าหาสะโพกได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำท่าบิดตัวนะคะลดอาการปวดหลังนะคะนอนราบลงนะคะ พับขาขวาเข้าหาลำตัว แล้วบิดขาขวาไปทางซ้ายเอาแขนซ้ายจับหัวเข่าขวาค่ะ แล้วเอามือซ้ายบิดหัวเข่า แล้ว ส่งแขนขนานกับลำตัวนะคะแขนขวาขนานกับลำตัวบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ ตัวลงนิดนึงนะคะคลายความเมื่อยล้าจากการทำงานนะคะ หัวเข่าไม่ติดพื้นไม่เป็นไรนะคะเอาเท่าที่ไหวนะคะไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะ ค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวร่างกายจะค่อยๆพัฒนาขึ้นเองอย่ารีบร้อนนะคะเล่นโยคะต้องรู้สึกผ่อนคลายสบายๆค่ะท่าละ1 นาทีนะคะวันนี้ จะนานหน่อยสำหรับคนที่ฝึกจะเป็นปกตินะคะปกติเราจะไม่ค้างท่านานขนาดนี้แต่วันนี้เราเน้นความผ่อนคลายจะค้างท่าเพิ่มมากขึ้นนานขึ้นนิดหน่อย ให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายระหว่างเข้าท่านะคะ โอเค คลายขายกลำตัวกลับขึ้นมาเปลี่ยนข้างนะคะ เหยียดขาขวาไปด้านหน้าเฟกเท้าด้วยนะคะตั้งชันหัวเข่าซ้ายค่ะ เอาศอก เอาแขนซ้าย วางขนานกับพื้นเอาแขนขวาจับที่หัวเข่าซ้ายแล้วบิด หัวเข่าซ้ายลงเข้าใกล้พื้นให้ได้มากที่สุดนะคะใช้มือช่วยในการกดหัวเข่านะคะแล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปให้หัวไหล่ซ้ายค่ะ ทำให้1 นาทีเช่นกันนะคะระหว่างค้างท่าห้ามกลั้นหายใจนะคะหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆระหว่างเข้าท่านะคะ
ได้นะคะฝึกโยคะอย่าเครียด ที่ของเราอยากได้รูปสวยๆก็กินระหว่างทานข้าวไปค่ะ ตั้งกล้องถ่ายสวยๆได้เลย เอาไว้สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองวันไหนขี้เกียจเนาะดูรูปก็จะได้แบบ อยากจะขึ้นมา เล่นโยคะในทุกๆวันแล้วค่อยๆโยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโยคะก่อนนอนในวันนี้นะคะ อยากให้ฝึกได้ทุกๆวันนะคะ ลองฝึกกันดูนะคะ จะได้ยืดหยุ่นแล้วก็เป็นการฝึกสมาธิก่อนที่เราจะเข้านอนเนาะจะได้ช่วยให้เราหลับง่ายผ่อนคลายมาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ หวังว่าถ้าซีรีส์ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะลองฝึกกันดูนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย.